สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเซลล์บักไอนั่นเองก็ถ้าใครคิดถึงผมนะครับเหมือนเดิมนะแวะมาหากันได้นะครับผมที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงสาขารัตนาธิเบศร์นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ผมอยากจะมาบอกวิธีหรือขั้นตอนการซื้อรถนะครับผมว่าขั้นตอนการซื้อรถเนี้ยมันมีกี่ขั้นตอนและขั้นตอนยุ่งยากไหมและมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าขั้นตอนการซื้อรถมีอะไรกันบ้างครับไปครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราตัดสินใจได้ว่าเราจะซื้อรถรุ่นอะไรและชอบรถรุ่นอะไรนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือหนึ่งเลยคือการจองรถครับผมการจองรถนี้เราจะจองรถในรุ่นที่เราชอบแล้วก็ใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าใช้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับผมแล้วก็ส่วนการจองรถเสร็จปุ๊บเราสามารถสั่งซื้อรถให้กับลูกค้าได้จากทางตีเพชรโดยตรงเลยนะครับผมโดยไม่ต้องรอว่าไฟแนนซ์จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมเราสั่งซื้อรถให้ไปก่อนเลยเพื่อไม่เสียเวลาในการรอรถนานนะครับผมอ่ะขั้นที่สอง คือการทำไฟแนนซ์นะครับผมการจัดทำไฟแนนซ์นี้ก็คือเราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาท่านถึงบ้านเลยนะครับผมโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลามาหากันถึงโชว์รูมทุกอย่างจะต้องทำที่โชว์รูมไม่จำเป็นครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นการจองรถหรือการจัดทำไฟแนนซ์เราสามารถทำที่บ้านของท่านได้เลยนะครับผมเรามีเจ้าหน้าที่ไปถึงหน้าบ้านเลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมขั้นตอนที่สามนะครับผมก็คือการยืนยันการรับรถนะครับผมการยืนยันการรับรถก็คือทางเซลล์เขาจะมีเรียกเก็บมัดจำเพื่อยืนยันการรับรถว่าลูกค้ามั่นใจว่าจะออกรถคันนี้แน่นอนนะครับผมการยืนยันการรับรถนี้เราไม่ได้เรียกเก็บเพิ่มนะครับผมเป็นการที่เราเรียกเก็บแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะไปหักจากเงินดาวทั้งหมดเลยนะครับผมเราเรียกเก็บมาเท่าไหร่เงินดาวเราก็จะลดลงเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการรับรถนะครับผมวันนั้นจะเป็นวันที่ลูกค้ามีความสุขมากที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นวันที่เราได้รถของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันรับรถนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือหนึ่งเลยเงินดาวที่เหลือนะแล้วก็สองรอยยิ้มครับผมเพราะว่าวันนั้นลูกค้าต้องมีความสุขมากแน่นอนส่วนที่เหลือไม่ต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมมานะครับผมเดี๋ยวเซลล์จัดการให้หมดเลยเราพกมาแค่สองอย่างนี้ก็พอนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนะครับผมหรือเล็งรถรุ่นไหนไว้อย่างนี้สามารถโทรหรือทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ Facebook หรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมเดี๋ยวผมแปะ การติดต่อนี้ไว้ให้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย